เวลา 8:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลประจำปีการศึกษา 2562 เป็นวันที่ 2 ในวันนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมซึ่งได้รับการพิจารณาจากสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจำนวน 6 คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายจำนวน 2,056 คน พร้อมกันนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในภาคบ่ายจำนวน 1,289 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกจำนวน 9 คณะ 1 วิทยาลัยประกอบด้วย 4 ศูนย์ในกรุงเทพมหานครได้แก่ ศูนย์เทเวศ ศูนย์โชติเวช ศูนย์พณิชยการพระนคร และศูนย์พระนครเหนือ โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากทั้ง 9 คณะประกอบด้วย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น คณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ จากการติดตามบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วมีอัตราการมีงานทำถึง83%ส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งมั่นจัดการศึกษาวิจัยวิชาการ ผลิตกำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีคุณภาพ ตอบสนองอุตสาหกรรมเป้าหมายของการพัฒนาประเทศ ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นพัฒนาด้านการศึกษาโดยระบบการบริหารจัดการในด้านต่างๆให้ทันสมัยคล่องตัวเอื้อต่อการปรับเปลี่ยนภารกิจและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงจนได้รับรางวัลเชิดชูบุคคล องค์กร และสถาบันการศึกษาที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นประจำปี 2564 จากคณะทำงานประสานงานการพัฒนาบุคลากร ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สกพอ.
เวลา 17:17 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแสงสุขทิวงศ์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางสมดีสุขทิวงศ์ภริยาเอกอัครราชทูตรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย